สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศยามเย็นครับอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสำหรับท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านไร่ หรือจากบ้านไร่จะมุ่งหน้าไปอำเภออู่ทองนะครับ หรือผ่านอำเภอด่านช้างนะครับ อย่าลืมแวะเวียนเข้ามานะครับ ร้านสถานีส้มตำ88 ของเรานะครับ วันนี้มีพ่อใหญ่ซันต้านะครับ มาคอยให้บริการนะครับทางด้านนอกด้วยนะครับ มีตรงโซน open air เหมือนกับสาขาเมืองนะครับ ของเรามีบริการ 2 สาขานะครับ อันนี้ที่ถ่ายให้ดูนี่เป็นน้องๆนะครับ พนักงานที่สาขาด่านช้างนะครับอำเภอด่านช้างนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าจะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาหรือเห็นคลิปนี้ นะครับ ก็แวะกันเข้ามาได้นะครับที่ อำเภอด่านช้าง หรืออำเภอเมืองสุพรรณก็ได้นะครับ ผมนี่บรรยากาศเรามีโซนห้องแอร์ให้บริการด้วยนะครับ ดูนะครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ มานั่งจิบน้ำเก๊กฮวยนะครับ กับแกล้มมีทุกแนวทุกสไตล์ครับผมมีของดองของอะไรส้มตำกุ้งดองแซลมอนดองมีหมด นะครับผมสำหรับท่านใด ที่ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม